เปิดตัวกันเลยว่าตลาดหุ้นวันนี้มีความผันผวนที่สูงมาก และมีสิ่งที่เราต้องเฝ้าระวังอย่างยิ่งตลาดหุ้นไทย เมื่อวานนี้ก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ โดยนักลงทุนต่างชาติ เป็นผู้ซื้อสุทธิแต่สิ่งที่ทำให้ตลาดยังคงผันผวนก็คือปัจจัยภายนอกที่ยังไม่แน่นอน โดยเฉพาะการสงครามการค้าของสหรัฐและจีนที่กำลังเป็นปัญหาที่ต้องเฝ้าระวังอย่างรุนแรง และการปิดหน่วยงานรัฐบาลสหรัฐ ซึ่งจะกดลังดัชนีให้ผันผวนไปอีกระยะหนึ่ง เมื่อมองไปทางเทคนิคดัชนี SET ก็คาดว่าจะขยับในกรอบจำกัดที่กำหนดไว้คาดว่าจะมีการขยับในแนวรับที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเก้า ถึง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด จุด และแนวต้าน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสอง ถึง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด จุด ซึ่งเป็นสัญญาณที่เราไม่ควรลืม สำหรับประเทศไทยมีการอนุมัติมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยว ซึ่งคาดว่าจะช่วยเพิ่มความเสี่ยงในการลงทุน และผลักดัน จี ดี พี ขึ้นไปอีก ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในปีนี้แต่สิ่งที่เราต้องเฝ้าระวังอย่างยิ่ง ก็คือสถานการณ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาที่ยังคงเป็นปัญหาที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิด โดยสหรัฐใช้ข้อพิพาทนี้เป็นประเด็นต่อรองในการเจรจาการค้ากับไทย สำหรับสหรัฐจะมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญในวันนี้รวมถึงยอดค้าปลีก ดัชนีราคาผู้ผลิตและจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานเบื้องต้น ซึ่งจะมีผลกระทบต่อตลาดหุ้นอย่างแน่นอน กลยุทธ์การลงทุนในวันนี้ก็ควรเป็นการชะลอการลงทุน หรือเก็งกำไรในช่วงสั้นๆ ที่นักลงทุนต่างประเทศยังคงอยู่ในฝั่งขายซึ่งจะกดดันดัชนีให้ผันผวนไปอีกระยะหนึ่ง จึงควรเตรียมตัวให้พร้อม หุ้นเด่นที่ควรเฝ้าระวังคือ PTTEP และ ADVANC ซึ่งมีการเคลื่อนไหวที่สำคัญในวันนี้ตามสัญญาณเทคนิค KCE และ TEAMG แต่นี่เป็นเพียงความเห็นของเราเท่านั้นความเห็นนี้อาจเป็นความเห็นที่แตกต่างกันไปจากความเห็นของคนอื่น และเราต้องการรับรู้ความคิดเห็น จากทุกๆคนคุณคิดว่าวันนี้ตลาดจะเป็นอย่างไรบ้าง คุณมีความเห็นอะไรต่อกลยุทธ์การลงทุนในวันนี้ไหม มาถามตัวเองและแบ่งปันความคิดเห็นกันได้ที่นี่